สวัสดีครับ ผมฮั้ามาคอว์สูงนะครับ แล้วผมได้สมาชิกใหม่มาสองตัวนะครับ เป็นฟอร์พัทนะครับ ชื่อว่าโยดากับนินจานะครับ และผมเมื่อวานผมไปเอาตู้กกอันใหม่มานะครับ เป็นสีขาวตามมานะครับ นี่นะครับ ตู้กกใหม่ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือนกสมาชิกใหม่นะครับ ปิดได้เลย อันนั้นคือนกใหม่นะครับ ทุกคนก็น่าจะสงสัยว่าทำไมผมเอาไว้ในบ้านเดี๋ยวทุกรอบเวลาผมได้นกใหม่เดี๋ยวนี้ผมจะไปใส่ในกรงใช่ไหมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ ผมเอาไปใส่ในกรงแล้ว แต่ว่าพวกซันมาไล่กัด green cheek ด้วยนะครับ หลังจากนั้น ผมก็มันใส่กล่องแล้วซันก็จะพยายามกัดแต่ว่ามันเข้าไปลึกในกล่องและซันเข้าไม่ได้เพราะว่ารูมันเล็กแต่ green cheek ผมมันเข้าไปได้นะครับ ที่ชื่อว่า Lightning เข้าไปได้นะครับ แล้วมันก็เข้าไป จิกหลังจากนั้นผมก็เลยเอามันเข้าบ้านนะครับ และ เมื่อเช้าผมก็ให้มันบินบินบินแล้วสุดท้ายมันก็ไป land ที่หนึ่งแล้วผมก็รีบเอามันเข้ากรงหลังจากนั้นเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนน้ำเปิดเผยมันบินไปบินมาเข้าไปใต้โซฟาก็ยกโซฟาหนึ่งรอบได้ยินเสียงมันร้องนะครับ หลังจากนั้นมันก็เจอแล้วก็เอามันขึ้นนิ้วอีกแล้วมันก็บินขึ้นไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ ขึ้นตามมันไปครับที่นี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จับมันไป ให้มันเข้าไม่ได้จับนะครับเอากรงไว้หน้ามันแล้วมันก็เข้าเอง แล้วก็ผมว่ามันโตอีกหน่อยถึงจะไปใส่กรงเลย อาจจะหาเพื่อนมาให้มันก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะไปเข้ากรงแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ผมใส่แว่นตาเวลาเข้ากรงเพราะว่าซันผมบางตัวมันดื้อมันจะชอบมา กัดตาอะไรอย่างนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ากรงนกร้านนี้คืออาหาร millet นะครับ ทุกคนบางคนที่ซื้ออาหารให้นกนะครับ จะเห็นมันเป็นเม็ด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 แล้วก็มี เมล็ดทานตะวันนะครับ ที่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดนั่นแหละครับ คือ millet ถึงมันจะมีแบบสำเร็จรูปในอาหารนกนะครับ แต่นกมันก็จะนึกว่าเป็นอาหารใหม่ เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นและนกมันก็จะมาแทะจากเราอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ปิดวิดีโอ แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมนกผมมันไม่ออกเลยก็คือว่ามันชินแล้วนะครับก็คือว่าผมเลี้ยงมันมานานมันรู้ว่ามันออกแล้วจะอันตรายเกิดขึ้นนะครับแต่ว่านกหงส์หยกยังไม่ค่อยรู้นะครับ นี่นะครับนกมาเกาะเต็มเลย มันจะแย่ง millet กันนะครับเป็นพวงเลยมันกินกัน กินทีละเป็นพวง นี่นะครับนกหงส์หยกนะครับ มันจะกิน millet เหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่สนใจจะ ให้นกหงส์หยกเชื่องนะครับก็ลองซื้อ millet เป็นพวงมานะครับนกหงส์หยกมันจะชอบเล่นกับคนนะครับแต่ว่าน่าจะใช้เวลาอยู่นะครับ ของผมก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งกว่ามันจะมาเล่นเยอะขนาดนี้ ทุกคนนะครับ นี่คือหงส์หยกตัวหนึ่งของผมนะครับมันเป็น ongoing beak แบบว่ามันเป็นโรคที่ปากมันจะโตไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาก็อาจจะมีวิธีที่ตัดตัดปากมันแล้วมาต่อแบบนั้นก็อาจจะมีนะครับ เพราะว่าลิ้นมันไม่ได้ยาวมันก็จะไม่ค่อยเจ็บอะไรนะครับ นี่นะครับนกมากันเต็มเลยนะครับเป็นฝูงเลย นกนกซันผมก็มีแค่สองตัวเหมือนเดิมนะครับ กินชีก็มีแค่สี่ตัวเหมือนเดิม ริงเน็กก็มีสองตัวเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับนก ทุกคนนะครับ ตอนเมื่อเช้านะครับผมเจอไข่นกตกก็ เป็นไข่หงส์หยกหลังจากนั้นมันเลือดออกแล้วเขามีวิธีไปติดสกอตเทปให้เลือดมันหยุดแล้วมันก็จะฟักได้นะครับแต่ว่า เมื่อเช้าครับผมก็ถือไว้อยู่ดีๆจะเช็คกล่องอื่นว่ามีไข่นกไหมเผื่อใช่ของนกไข่นกที่ตกลงมาแล้ว ก็จับไปดีๆอยู่ดีๆอะตอมตัวเนี้ยครับซันพัน ใหญ่ของผมนะครับอยู่ดีๆมันก็ไปเจาะไข่จากมือผมเลยนะครับไข่มันก็เลยแตกไปเลยนะครับ และหลังจากนั้นไข่มันก็ พังไปเลยแล้วมันแล้วอะตอมก็ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ครับตอนนี้ตัวอื่นน่าจะมากินไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูริงเน็กกันนะครับริงเน็กผมชื่อว่ามะนาวกับมะม่วงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ นี่ไงตัวนี้ ทุกคนนะครับนี่นะครับคือนกทุกตัว ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะป้อนอาหารมันนะครับนี่ green cheek สามตัวเป็นสี pineapple แล้วก็ cinnamon นะครับแต่ว่าผมมีอีกตัวเป็นสี yellow side อยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ คนครับตอนนี้ไปดูนกริงเน็กกันนะครับมันพูดได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมยังฝึกให้มันพูดไม่ได้ นี่นะครับสองตัวนี้ ผมจะลองเอา millet ไปให้มันกินนะครับ ทุกคนครับจะลองเอา millet ไปให้มันกินนะครับผมจะกัด ทุกคนครับเมื่อกี้นะครับ ตรงเส้น คอลิงเส้นกระสอบนะครับ มันติด มันติดคอนกริงเนกผมนะครับ รีบผมรีบวิ่งไปเอากรรไกรมาตัด จากคอมันเลยนะครับ ตอนนี้มันรอดแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นอันตรายมากเลยนะครับ ใครที่เลี้ยงนกอย่า ที่เราเอากระสอบใส่นะครับ อย่ามีขนกระสอบเลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อนกมันเล่นเยอะแล้วมันไปติดนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกด subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ